เต็มเลยใช่ไหม
โอ้ย อุ้ยสิ Channel สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำบั้งไฟกันนะครับจีปลาซิว แล้วนี้คือ
กาบกล้วย
กาบกล้วย อันนี้คือ กระดาษ
กระดาษ
เพื่ออะไรเนี่ย
แล้วก็ชื่อ
อันห่อแล้วเราจะเอาดินประสิวใส่ในนี้
แล้วก็
อ๋อ
อันนี้ชนวน
ที่จุด ชนวนกรรไกรตะปู
ปู
คีบ เทป
ก็อันนี้
สุดท้าย
สุดท้ายก็คือหนังยาง
แล้วก็เชือกฟาง
เอาแล้วเชือกฟาง
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ เอาพ่อลืมอันนี้ด้วย
อ้าว
<coughs> เนี่ยแหละ หางมันเหรอ
ใช่ อันนี้คือหางมัน อันนี้ทำมาจาก
หาง
ไม้อะไรไม่รู้ที่เขาทำไม้กวาดอ่ะ
โอเค มาเริ่มกันเลย
โอเค ตอนแรก
คนละอันใช่ไหมโอ้โหไม่มีอะไรตักเลยเหรอ
ไอซีอันนี้ไอซีนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องมีอะไรตัก เฮ้ย ไอซีเขาถูกทางนี่ ทางที่มีรูดิ
<laughs> นี่เอาทางที่มีรูนี่ อันนี้คือทางรู
อันนี้กระดาษต้องปิดหัวไว้ หัวไว้นี่ปิด
ทางรู เอาไอซีก่อนเลยเร็ว เราจะแข่งกันไหมของใครขึ้น
เอา เอาเข้าไป
ขึ้นสูงที่สุดแล้วก็นานที่สุด คนนั้นก็คือจะ winner นะ
อ่าเอาเข้าไปแล้วเอาดึงขึ้น
เยอะไปไหมพ่อมาดูหน่อยสิเยอะไปเปล่า
เออ เยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องตาม
เดี๋ยวดูของฉันก่อน ทำพร้อมกันเอาเท่าไหน
อันแหละ เอาเข้าไปทีละน้อยๆก่อน
หรอ ของฉันเยอะสุดนะเนี่ย
ใช่
ไหนดูดิ ดูสินิดเดียวเอง
ขอเพิ่มหน่อยนะ
นี่ได้แล้ว ใส่อันนี้เข้าไป
แล้วพ่อทำไข่ควงพังซะด้วย
ก็ไขควงไอเนี้ยหาอะไรมาตำเนี่ยเอานะอย่ามันอย่ามันแตก
ถ้าเกิดแตกอะ
ถ้าแตกก็ต้องทำใหม่ไง อ่ะพอให้แม่
ตาฉัน
ทำแบบนี้
วางกับพื้นเออ
อ๋อนี่เหรอ
แล้วก็ตำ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 
เออ
ขอบคุณที่สั่งสอนฉัน
แล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาใส่
อีกครั้งหนึ่ง เต็มเต็ม
อ๋อ
ค่อยใส่ไอซีมันไม่เข้าไอซีอย่าให้ทำให้มันแบนดิ
เราจะเล่นกันสามอาชิ้นเลยเหรอ
ลงไปให้มัน
แล้วก็ทำแบบนี้เรื่อยๆจนเต็มเหรอ
ใช่
โอเค
เสร็จแล้วเราก็ตะปูเสียบลงไปตรงกลาง ของแม่
เค
ทำเป็นรูกัน
เค
อะไร
ทำเสร็จแล้วหยุดดิ
ทำไมซีได้คนสุดท้าย
เบาๆเบาๆ ไหนพ่อดูก่อน เนี่ยของซีใกล้เสร็จแล้ว อ่ะพ่อเสียบตะปูให้ โอ้ย
เอาให้คุณผู้ชมหน่อยว่ามันเต็มแค่ไหน ว้าว เสียบตะปู เสียบตะปู
ทำแบบนี้ใส่เข้ามา
กี่อัน
พัน
พ่ออีซีได้กลิ่นควัน
ช่วงตูดมัน แป๊บนึง อันนี้เป็นชั้นแรก ชั้นแรกก็จะเป็นอย่างนี้ก่อน
เสร็จแล้ว
นี่ของแม่อ่ะต่อยางไว้ สามอัน เสร็จแล้วของอินทรีย์ของแม่ ของพ่อ อันนี้มันเป็นบูดๆเบี้ยวๆอยู่เราต้องเอาไปรีดให้มันเรียบ เดี๋ยวขอเอาไปรีดก่อน ใช้ไม้รีดแล้วก็กดรีดให้มันแน่นขึ้น พอมันแน่นแล้วก็มันก็จะเรียบขึ้น อันนี้ค่ะ หลังจากรีดมาแล้ว ก็จะเรียบขึ้น กาบกล้วยอีกทีนึง แล้วก็พันให้มัน เรียงกันแน่นๆเลยทีนี้ เพราะใช้ระยะเวลาพันนาน
ดึง
เอา
หมุน
พัน พันให้มันเรียงกันสิ พันให้มันเรียงกันอย่างนี้ นี่ พันอย่างนี้ พันไป พันไป จับยืดให้มันตึงแล้วก็พัน จับใกล้ๆ พันเรียงไปเรื่อยๆ ให้มันแน่น ดึงให้มันแน่นๆด้วยนะ นี่พันเสร็จแล้ว ไปรีดให้มันแน่นอีกทีนึง พอรีดเสร็จมันจะหดตัวยางก็จะรัดเข้ามันก็จะแน่น เสร็จแล้วสามชิ้น เดี๋ยวเราต้องไป มัดหางใส่ ประมาณแบบอย่างนี้ นี่ ก็จะได้เป็นตัวบั้งไฟแล้ว ตอนนี้กำลัง มัดหางอยู่ นี่ ใช้เชือกฟาง ที่เตรียมไว้ครับมัด มัน ปึ๊บให้มันล็อกดึงให้มันแน่น อีกรอบนึงสักสองสามรอบ อืม อืม ถ้าอยากให้ดีนะมีกาวร้อนหยอด พอเวลามันหดตัวมันจะได้ ไม่หลุดออก เสร็จแล้วก็มามัด อันนี้นะ นี่เสร็จแล้ว พร้อมจุด ตรงนี้
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทำบั้งไฟเสร็จแล้วครับ
กี่บ้างทั้งหมด
มีสามบั้งกันนะครับ
โอเค
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปทำภารกิจ
บั้งไฟ
เราจะมาดูว่าบั้งไฟที่เราทำเมื่อตอนกลางวันเนี้ย มันจะสำเร็จไหม อู้ดู วิว นี่คือ นี่คือคนขับ แล้วก็คนคิดค้นคนผลิตนะจ๊ะ ไปกันเลย ที่ซีวิวอย่างสวยเลยอะ ไปจ้ะ ไปกัน นี่จุดนี้ไงที่เรามา
เออตรงนี้มันมีคนนะ
เฮ้ยทำไมมีคนอ่ะ
ก็บอกว่าเขามาจุดบั้งไฟ
เอาเหรอ เสียนะมา จะได้แคปรูป อู้สวยมาก
หน่อยบอกว่าจุดบั้งไฟ
แล้วก็จุดให้ของเราดิ
โอ้ยลืมไอ้นี่ โอเคนี่แหละ
ซีมายืนกับพ่อแล้ว
แม่เคยดูหนัง Attack on Titan ไหม
ไม่ ถ่ายรูปหน่อย ลมขนาดนี้ ไปทันเลย
โอ้เห็นไหมอันนี้ของอินซีนะเนี่ย
ฮะ
อันนี้คือของอินซีนะ
ของซียากสุดเหรอ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เห็นไหม
หายไปเลย
แล้วมันทำไมมันจุดเร็วจังอะ
หายไปเลย ก็บอกว่าให้เตรียมตัว
เงียบกริบ
แล้วมันจะระเบิดไหมแม่
บอกเฮ็ดอีหยังครับไม่ธรรมดา
แล้วพ่อ แล้วมันมีการระเบิดไหมพ่อ
มองไม่เห็น
พ่อแล้วมันจะระเบิดไหม
ไม่ไม่ระเบิดแล้วพ่อดูอย่างนี้ไม่ระเบิดแล้ว ถ่ายสองอันด้วยเดี๋ยวส่งมาให้ด้วย ถ่ายมือถือก็ถ่ายเป็นไงสิ
งงเลย ทิ้งแท่งร่วงลงมานะ แล้วพอฟังแล้วว่า ก็คือนั่นคือบ้องไฟไทยของไฟ
อันนี้ของแม่แล้วทีเนี้ยเร็ว
อุ้ยซี ของแม่มาจุดแล้ว
ไม่เอา
ฉันของฉัน
พ่อหนูบอกว่าอันนั้น
เอาของเมื่อกี้เอาของอินซีอันนี้เอาไว้นี่ อันนี้ของพ่อ
อ้าวของที่อะไร
มันก็ขึ้นไปเมื่อกี้ไง
ขึ้นอย่างดีเลยของอินซีอ่ะ
ขึ้นอย่างสูงเลยของอินซีอ่ะ
มา จีไม่ต้องเข้าไปใกล้
ถอยถอยถอย
สนุกจะได้ปลาก็
ไปเลยจีดูดู
เอาดูดูดูถอย อันนี้มันตูดใหญ่หน่อย
โอ้ย
ว่าแล้ว
ดูสิ ไม่เห็นนะ
สู้ไง เข้ามา หางขาดนะ
อ้าวมันอยู่ตรงนั้น
ฉันไม่เห็น
ก็ดูจากควันดิ
เห็นไหม เป็นไง หางขาดเอ้ย มันอะไรมันร่วงเหรอ ร่วง
เอาไว้ดูเอาไว้ดูอินซีเอาไว้ดู
เอ้ยอย่าไปจับอย่าไปจับ
หยิบมาหยิบมา
ทำไมมันร่วงตรงเนี้ย
ไหนอะ
เห็นชัดเขียวเลย
ใช่ของเราเหรอโอ้
ใช่ใช่ใช่ ซากมัน
ตายแล้ว
สิ ชัดเจ๋วเห็นกับตา
แอนด้วยล่ะ
พี่ซีก็งงอยู่ว่าอะไรร่วง
ซาก ซากของเราเหรอ ไปอันสุดท้ายของพ่อ
ไม่ไม่ไม่
อันดีสุดเหรอ
ใช่ ของซีอ่ะ
ขึ้นดีกว่าของแม่
สิมาดูพ่อทำใกล้ๆเลย
พี่ซี
มาตอนยังไม่จุดตอนนี้มันยังไม่จุดมาเร็ว มาใกล้ๆมามันไม่น่ากลัวมันยังไม่ได้จุด
ไม่เอา
ไป
เพื่อความปลอดภัยพี่ซีรู้สึกเจ็บเจ็บเท้าเลย
ขึ้นไม่ได้นะตรงนี้ต้องไปยืนตรงนู้น
เอออย่าเพิ่งจุดนะ
เดี๋ยวให้
เจ็บเจ็บ
อันนี้ทีเด็ด
เฮ้ย เอาหลานมาเนี่ยนี่ อ่ะอยู่ลงมาลงมาดู ไม่ตังไปเตรียมตัว
โอ้ยยังไม่ได้ถ่าย
จะดูแต่ความนี้
หางขาดวะน่ะ โอ้โหแค่มองไม่เห็นเลย
ของใครขึ้นสูงมากที่สุด
ของใครสูงที่สุดเมื่อกี้
ไม่รู้สิ
อาจจะเป็นของซีก็ได้
แต่เราไม่ได้จับเวลาไง เออเดี๋ยวนี้คนนี้ที่เข้ามาแข่งกัน ไป
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ ครับ เรื่องของ จบไปเพียงเท่านี้
ใช่
จบไปเพียงเท่านี้กันนะครับ ตอนนี้เราขับเชลงกลับบ้านย่ากันแล้วนะครั
ผลของการจุดบั้งไฟเป็นยังไง
บ ของการจุดบั้งไฟก็คือของแม่หางขาด
แล้วอันแรกอ่ะอันแรกบั้งแรกอ่ะ
ของเอ็นซีของเอ็นซีบ้างแรกอ่ะ เห็นไหม
ของซีบินดี
อ๋อเหรอ
บินดีแล้วก็หายวับเลยไปกับตาเลยเหรอ
ใช่ ใช่
แล้วบั้งที่สามล่ะ
บ้างที่สามคือ
อันสุดท้ายอ่ะ
อันสุดท้ายก็คือแบบนี้
ของพ่อ
ใช่ของพ่อทำแบบนี้เลย
เหรอ
ใช่
โอเค bye bye
บายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ อย่า
โอเค bye bye เอามือปิด
อย่าลืม
อ่า
กดให้ถึงหนึ่งล้านห้าแสน sub
อืม
เมื่อถึงหนึ่งล้านห้าแสน sub หรือว่าเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหา
เอ็นกล้องโดนอะไร
เดี๋ยวเราครั้งต่อไปเราจะไปฟาร์มจระเข้กันนะครับ
<laughs> ยังอยากจะไปฟาร์มจระเข้ไปเอามือไปปิดกล้อง